สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์อ้อยไพสารีเจริญยนต์นะคะ วันนี้นะคะ อ้อยมีรถกระบะทำเงินนะคะ กระบะตอนเดียวนะคะ พร้อมด้วยคอกรั้วแบบนี้เลยนะคะ มาให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็เป็นเจ้า TOYOTA HILUX REVO นะคะ 2.4 J Plus คันนี้เกียร์ธรรมดาค่ะ รถปี 2018 นะคะ เดี๋ยวอ้อยจะพาชมนะคะ ตัวรถแล้วก็ภายนอกภายในนะคะ ว่ามีจุดเด่นอะไรบ้างนะคะ สำหรับ TOYOTA HILUX REVO คันนี้นะคะ ตัวรถของเขาเป็นสีเทานะคะ กระจังหน้าแบบนี้เลยนะคะ 3 ชั้นเป็นสีดำนะคะ โลโก้โตโยต้าเด่นๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับไฟหน้าของเขานะคะคันนี้ยังเป็นฮาโลเจนอยู่นะคะคันนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ สำหรับด้านข้างของรถนะคะคันนี้นะคะเป็นล้อกระทะนะคะ พร้อมบรรทุกเลยนะคะคันนี้นะคะยางใหม่นะคะ ปี 2022 นะคะ สเปคยางอยู่ที่ 215/70 R15 นะคะสำหรับคันนี้นะทางด้านไฟเลี้ยวนะคะ ถัดมานะคะ อยู่ที่แก้มข้างแบบนี้เลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีดำเนาะโลโก้ Hilux นะคะคันนี้มือจับเป็นสีดำค่ะ แล้วก็มีกันสาดกันแมลงตรงรุ่นนะคะ มีให้ทั้งสองด้านเลยค่ะ สำหรับด้านท้ายนะคะคันนี้นะคะ ติดตั้งคอกรั้วมาให้พร้อมใช้งานแล้วนะคะ ที่สำคัญนะคะโรงเล่มนะคะ ถูกต้องนะคะตรงตามกรมการขนส่งทางบกนะคะ แล้วก็ด้านหลังของเขามีไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะโลโก้ Hilux นะคะ Hilux Revo นะคะ มีกันชนมาให้เรียบร้อยนะคะตัว โลโก้โตโยต้านะคะ แล้วก็ด้านไฟท้ายนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ยังใช้งานได้ปกติค่ะ สำหรับภายในของเจ้ารีโวตอนเดียวคันนี้นะคะ ภายในของเขานะเป็นสีดำนะคะ ลูกค้ามาทางด้านนี้ก่อนเลยนะ กระจกข้างนะคะของเขาเป็นไฟฟ้านะคะ แล้วก็กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้านะคะคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะ5 สปีดนะหนูจะบอกว่าเลขไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 53,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ รุ่นนี้นะคะมี Airbag ABS ให้แล้วนะ ทางด้านเครื่องเล่นนะคะ วิทยุ CD FM AM นะคะ AUX แล้วก็ USB คันนี้รองรับบลูทูธด้วยนะคะ ถัดลงมานะคะแอร์ของเขานะคะคันนี้เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ แล้วก็มีช่องนะคะต่อนะคะ ต่อไฟได้ด้านล่างตรงนี้เลย สำหรับคันนี้นะคะเป็นเบาะหนังนะคะ คู่หน้านะคะ เบาะนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ ยังใช้งานได้อีกยาวๆเลยค่ะ ทางด้านห้องเครื่องของเจ้ารีโวคันนี้นะคะคันนี้นะคะเครื่องยนต์ 2,400 cc 150 แรงม้านะคะ บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันนะคะสำหรับภายในห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ รถวิ่งแค่ 50,000 กว่าโลนะคะ เช็คระยะตามกำหนดนะคะ ด้านฝากระโปรงนะคะ แผ่นกันความร้อนนะคะ ยังใช้งานได้ปกตินะคะ สติกเกอร์มอก.ดังๆอยู่ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคันหน้าคันหลังด้านข้างนะคะ ทุกอย่างอยู่ครบเลยนะคะ แต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่ครบค่ะ ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ กระบะตอนเดียวนะคะคอกรั้วแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าราคาเบาๆนะคะอยู่ที่ 300,000 กว่าบาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีนะคะ ได้ฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ สนใจน้องรีบจองด่วนเลยนะคะ เซลล์อ้อยค่ะ 0935871643 นะคะ ก่อนจบรีวิววันนี้นะคะ อ้อยขอฝากนะคะ สาขาไว้ทั้งหมดมี 2 สาขาด้วยกันนะคะ สาขา1นะคะ อยู่ตรงข้ามสนามกีฬาจังหวัดสระบุรีนะคะ แล้วก็สาขา2นะคะ อยู่เส้นหินกองวิหารแดงนะคะ ถ้ารถคันนี้นะคะ การรีวิวถูกอกถูกใจนะคะ ฝากลูกค้านะคะ กดติดตามกดแชร์กดหัวใจ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ตามนี้เลยค่ะ